นี่ก็อัปเกรดใส่การ์ดอะไรอย่างนี้นะจะดึงดึงใส่ดึงใส่ใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ไม่มี mod เพิ่มเลย mod มีดเนี่ยโคตรเยอะเลยไม่รู้ออกมาทำยังไงนะปะเสร็จแล้ว
Well put together, operator.
แค่นี้เราก็อาร์เซนอลกันเสร็จ แล้วนะ ครับ
Now get out there and Cut down the
เกมนี้ระบบ community ก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนะฮะ สามารถเอ่อ add เพื่อนสร้าง clan อะไรอย่างนี้ สร้าง clan อ่ะ clan ก็ตั้ง ก็สามารถ อ๋อไม่ใช่อันนี้ มหาการขบวนเรนเจอร์นะครับ ค้างเลย ค้าง ไอ้เฮียมิกออกไปแล้ว ค้างครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ
นี่ทำอะไรตรงนู้น
สวัสดีครับวันนี้ ตะกี้เกิดข้อผิดพลาดนะฮะ
โอ้โอ้โห คิดผิดแล้วลงไปเฮ้ย
คิดผิด คิดแล้วก็จัดมันให้สุดด้วยเพื่อน
ไปเปลี่ยนปืนได้ไหม
เก็บตัง เก็บตัง
มันไม่ฆ่าใคร มันกดมีให้ปลดล็อกด้วย ภารกิจพิเศษวะเนี่ย
อ้าว เป็นไงวะ
อุ๊ยซี ช่วยหน่อยล้ม
ก่อเยอะขนาดนั้นมึงยังทำให้มันล้มได้อีกเหรอวะ
โอ้โหฆ่าตัวอะไรไม่รู้ ยิงดิยิงดิอืมตายซะเถอะ อยู่ดีก็ล้มเฉยเลย ไปเถอะทำธุรกิจหลักเถอะไม่ต้องทำธุรกิจหรอก
เออ
นี่เดี๋ยวธุรกิจหลักอะสิ
ตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้เว้ย
ตลอด อยากไปเปลี่ยนปืน
สัตว์ไนสไนเปอร์เหรอ ทำอะไร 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 ทำอะไรกันเกาะกูเหลือสามแล้ว ยิ่งเกาะเยอะแม่งรีเจนนาน
เกาะเท่าไหร่เฮ้ย
เกาะสองร้อยหกสิบเอง
แต่เลือดเท่าไหร่
เลือดสามร้อย
เยอะไปเปล่าอืม
โอ้โห มีตัวไฟด้วย โอ้ เลือดจากสามร้อยเหลือน้อย เหลือเยอะกว่ามึงแค่สี่ อืมอืมอืม
ไอ้มีดว่ะ
เหมือนในเปอ่ะ เออปะ
แป๊บนึงมีตัวอะไรตรงปะ
โอ้ตก รอด้วยเฮ้ย เนี่ย Mixer ไม่ชอบรอใครเลยนะท่านผู้ชมอะ เขาบอกว่าเขารีบไม่รู้จะรีบไปไหนนักหนา ภารกิจนี้นะครับก็
ตู้
เขาก็ให้
ตู้
ฆ่าศัตรูนะฮะจำนวนเจ็ดสิบเก้าตัวไอ้เหี้ยจะเยอะไปไหนวะช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ปั๊บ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 อือหือ มันช้ามันช้าเข้าใจไหม
มาเอาไปเอาเอา ยิงไม่แรง
โอ้โห โอ้โหโอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไหวไหม
กูล่วงเลยฮะกูล่วงเลยฮะไอสัตว์ไอ แม่งกูยืนฟันตั้งนานไม่ตาย เย้ skill สองอ้าว มันคืออะไร ตัวสไนอ่ะบาง กูไม่ยอมกูไม่ยอมง่ายๆหรอก แฮกแป๊บ
โอ้โห
ระบบแฮกของเกมนี้นะฮะก็ง่ายๆมีสองโหมดที่ผมเคยเจอ คือ spacebar กับ puzzle มีแค่นั้นเลย
ตัวไม่อยากจะทำ
ก็มาดิกูจะให้มึงบู กูเป็นสายซับแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีปืน ไปดิ เห็นแล้ว
ตายตายใครมาครับใครมาใครมาโอ้ยโดนไฟโอ้ยโดนไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยเย้ยเย้ยโอ้ยโอ้ย
ไหวไหมไหวไหมรอก่อนสมัครมา
โอ้สิบ damage ว่ะ เอ้ยหก damage รอเอ้ยขอตัดแป๊บ ตัดคลิปแป๊บเกมมาแล้วครับช่างมันช่างมันเนี่ย
ใครวะกูไม่ได้หรอกเออ
ไม่ต้องไปตั้งหัวด้วยนะ
เออ
อาจจะอะ
กูไม่ได้หรอก
มันอยู่ตรงไหนอะครับ อยู่ข้างล่างปะวะข้างล่างไม่ใช่อ่ะ
ใช่เหรอ
ดูไม่น่าเป็นไปได้สุดๆข้างบนหรือเปล่าเพื่อน
โดนไปแล้ว ข้างบนเออว่ะ
นี่หรือเปล่าเพื่อน โอ้โอ้ เรานัก advance อยู่แล้วเพื่อนนี่ไงขึ้นได้แล้วเพื่อน
นี่มันนิจาเขา
ไปไปโอ้โห skill มึงโกงชิบหายอ่ะ
กากอีกแล้ว
อยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอ
ถึงไม่จะเห็น
ข้างล่างล่าง ไปเบย เอ้ยเจอผิดทาง ไปเงี้ย
ให้ดูหนัง
อ๋อเหี้ยข้างล่างอีกเอ้ยไม่ใช่ข้างล่างข้างบนอะไรถูกแล้ว โอ้โหโอ้โห ไม่ได้การแล้ว อ๋อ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 
อืม
เนี่ยกูซัดจัดเต็มอ่ะ
เฮ้ยมีตัวหนึ่งเข้ามา
จัดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นโลนั่นโลช่วยหน่อย
ไม่ใช่เนโร่อ่ะพีจีอ่ะ
ผิดเกมปะวะ เอาเอเนจีหมด
โอ้ยเหี้ยสงสัยต้องใช้ปืนแล้ววะ
หยิบปืนมาผิดอ่ะ ไม่อยากใช้เลย อืม
อ้าว อ้าวเงี้ย
ฆ่าก่อน
เฮ้ย
ไหวไหม
ใครทำอะไรกูวะ
ก็ไม่มี ทำไมหรอ
จัดเลย
มีปุ่มปุ่ม
เอาเลยมิกเอาเลย
อืม ไม่มี energy ชิบหายแล้วตายตายเกาะ เอาลน
อ่ะอย่าบอกนะติดอีกอะ
ไม่ได้ติดขึ้นไม่ได้โอเค
ปะ โกเลยฮะ
ไปนึงไปนึงอยู่เพิ่ง checkpoint อะไร
ไม่เกี่ยวกูกดผิด
โอเค
กด G มันจะเป็น ไอ้นี่ checkpoint
อะไร
ถึงแล้วฮะ
เอาขึ้นไม่ได้
มาดิ เดี๋ยวดิ
ไปกินไป
กูนี่คอมอัปเกรดการ์ดจนตังเหลือพันกว่าเนี่ย กู kill เยอะกว่าวะแต่มึง headshot เยอะกว่ากูอีก จ้องเจ็ดที่
ผมโดนหัวต่อ ได้การ์ดมาใหม่ด้วย
งั้นเราจะพัก
มันใช้ได้เปล่า
กันที่ภารกิจหน้าแล้วกันนะครับผม อืมไม่มีอะไรเลยแฮะ
Cut down the
โอเค
And make the Lotus proud.
อืมตัดคลิปก่อนดีกว่า โอเคไอ้สัตว์ลืมอัดฉากลง แต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่จุดขายแมปของเกม
Consoles on this base.
จริง ก่อนอื่นนะครับเรา มีกล่องที่ไหนเราก็ตีไปก่อนนะครับช้อปปิ้ง แล้วก็สไลด์หนอนนะครับ
เฮ้ยนี่มันโอ้โห
ดงพญาเย็นเลยหรือเปล่าเพื่อน เนี่ยไม่ว่าจะกระโดดลอยฟ้าอยู่หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แม่งสามารถ
ไม่ จี
ยิงได้หมด ไอ้สัตว์เออ Secrecy เลยนะ
They spotted you. Get ready for a fight.
แหวนแหวนแหว
My scans are not detecting any known bioactive.
นแหวน แหวนไอเดียแล้วนี่เดินวนทำไมวะ
What are they doing down here? Alarms reset. They do not suspect a thing.
อะไรวะเอ๊ะเหมือนอย่างนี้ก็เป็น
เดี๋ยวมาแป๊บ มาต่อมาไม่กี่ไหนวะไอ้ที่ยืนรอบนเกาะ
ไม่เห็นขึ้นมาก่อน
นี่ <laughs> ช้อปปิ้งก่อนครับท่านผู้ชมฮะ แล้วมาทางนี้ไหมวะ จะอะไรกับผมนักหนาแล้วครับ โอ้ดาวฟันทีเดียวตายห่าเลยแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
มีบีด้วย
ลิฟลิฟ
เฮ้ยเอไปนู่นเหรอไปเอก่อนปะ
มาไปเอกันมา เนาะ เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เร็วลิฟต์ลิฟต์มันจะออก
ไป แสดงว่าต้องไปไอ้นี่ที่ อื่นเอาอันนี้เหรอวะ
You're nearing the console. Destroying the data.
ทำไมเลือดกูเหลือสองร้อยเก้าสิบ เอ้ยได้
Alarms have been triggered. You need to retrieve that data before the data destruction is complete.
โอ้โหอัดหน้า ลืมทุกทีเลยว่าแม่งมีประตูข้างอย่างเงี้ย
Complete. You may proceed.
โอเค ปะ แล้วกูมาทางนี้ทำไม เออกูก็ว่าอยู่มึงกลับทำไมวะ
เฮ้ย
<laughs> ลืมลืม
It's too late. We've lost this data.
เอ้า
รอดาต้าก็ถือว่าเฟลแล้วครับปะ ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์ลิฟต์ผิดตัวลงมา เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างอ่ะเฮ้ยข้างบนกูว่าข้างบนแล้วล่ะ เม้งทำไมปืนมึงรัวขนาดนั้นวะ ปืนเดียวกับกูแต่รัวชิบหาย
ยี่ ไม่
ยิงทำไมใบพัดหมุนได้มันไม่ไม่ต้องยิง ไม่นี่อะไรอ่ะ โบโบโบ เฮ้ยยิงหมา เขาเรียกว่ายิงหมา เฉย
You've been locked out. Let's override the security.
ไอสัตว์ตัวบักเอกแม่งเสือกหลบหลังกล่อง
ไปบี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 
Override complete. Move on.
แก
เฮ้ยตัวอะไร
อย่ายิงหมานะเว้ย
Alarms are being reset.
นั่นไง ใครยิงหมาวะแม่งวิ่งไล่กูเนี่ย
เฮ้ยโดนดูดอ่ะโดนดูดอยู่โดนดูด
โอ้โห เอาให้หัวแตก สัตว์ใครเปิดวะ
มีอะไรมีนั่นไปดิ
My scans are not detecting any known biochemical agents.
ลิฟต์
What are they doing down here? The target console is nearby. If you trigger the alarms now,
คนบ้า อะไรเก่งทั้งบูทั้ง
the enemy will start destroying data.
แฮก
Alarms! Data destruction is imminent.
ไม่เอา
เอามูดว่ะ เอาเล่นแม่งดิไปแค่นี้แหละ โอ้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 ยิงกูทำไมนักหนากูไปแล้ว เย้
You got
เรียบร้อย
รอก่อน
the data is still inside.
Data Retrieve แล้วไปซีเลย ไปทางไหนวะ ไอ้ยี่กูตามมึงมาเสียโง่เลย
Infested? This shouldn't be possible.
They are what's going on กูไม่แปลกู กูเล่นเลย
Tenno, it is more important than ever that you finish your mission.
ไม่ต้องใช้ แล้วลิฟต์อ่ะ
I need to know what is going on here.
คืออะไร
ท่อท่อ ช้อปปิ้งก่อนไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไอ้ยี่ช่วงนี้ช็อต
You are surrounded by Grineer Marines.
อะไรช็อตออกตัง ไม่ชอบลากจักรเลยมันคืออะไรวะคน
อย่ายิงหมานะเว้ย
อุ้ย โอ้โหทางข้างนี่เก่งนะ
ไปไปเลย
หลังหลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยสี่สี่ช่วยด้วย
เอ้ย แล้วมึงไปยิงหมามันทำไมล่ะ
ไม่รู้คนเลย
ไปเลยไปเลยไม่ต้องไปสู้แล้วขี้เกียจ
The target console is nearby. If you trigger the alarms now,
ตามมาใช่ไหม
จริงๆ จอนี่ปรับอย่างนี้ไม่สวยเบยเนี่ย
the enemy will start destroying.
โอ้โหลูกระเบิด
You need to retrieve that data before the data
หลัง
ยิงแล้ว
destruction is complete.
ของของอยู่ไหน เรามาซีทีไรซีนี่ปลดยากทุกรอบ
ยากแต่ไม่ใช่กดไม่ได้
กด X นะฮะเพื่อ activate ต่างๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องกด X แล้วเอา E ไปไว้เป็นดาบเฉยเลยแทนที่จะเอาชักดาบออกมาแล้วก็เอาดาบตีแล้วเปลี่ยนเป็นคลิกแทนนะ วันนั้นเราไปยังไงวะไม่ใช่ทางนั้นเฮ้ย
เนี่ย
ไอ้
เฮ้ยคือเขายากขึ้นยาก
We have everything we came for.
อ้าวเฟลแล้ววะกลับบ้านเถอะ
Get the extraction.
กลับบ้านกลับบ้าน
Who let them out? Was it Tengus?
ไอ้โน่ฮีดิ
Someone released these creatures on purpose.
ไปเถอะมิก มันมันรีทีเฟลแล้วอะ
มันยังไม่เฟลเพราะมันมาทางนี้
They want them to destroy you.
มันให้หนีแล้วนี่ ไหนวะมึงเข้าไปยังไงอะ อ๋อแล้วมึงไม่แฮกอะ
ไม่มีให้แฮกแล้วกดอีกอ๋ออ๋อ ไปกลับ
กูบอกแล้วเชีย ไม่ฟัง อ๋อ เอ้ยเหี้ยพอจะไปก็ไปไม่รอเลย เอ้าเฮ้ย
You've been seen.
เจ้าอาวาสวัด พระรามเก้ากาญจนาภิเษก
Ready your weapon.
อะไรวะกูฟังข่าวแว่วๆ จะยิงทำไมนักหนาวะ
ช้อปปิ้งอยู่รีบเหรอ
ไม่ไม่ไม่ กูพูดถึงสัตว์สัตว์เอาอะ เอาถึงที่แฮกพอดีเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้โหตัวอะไรเนี่ย
แฮกเล่นฮะแฮกเล่นเพื่อเพื่อความสุขในชีวิตครับท่านผู้ชม
โดนดึงอือ อือ
Alarm successfully hacked.
เอาตก
The location is returning to normal security levels.
นี่มาดูสิ
มีช้อปปิ้งก็ไม่พลาด
เอา
ไหนวะ
อ๋อ
สงสัยต้องปีนขึ้นไปนะ
เอาปีนกดอะไร
เดี๋ยวจะปุ๊บปุ๊บ โหงานหยาบ กดชิปวิ่งขึ้นไปเอ้าเชี่ย
ต้องกดอะไร
เอา ไอ้เหี้ยทางนี้ง่ายกว่าไม่ไปสัตว์
อ่ะไอ้โอ้โห
เฮ้ยได้ปุ๊บมีเชือกกูรู้กูจำได้ เนี่ย
Performance.
ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเว้ย ก็เท่านี้นะครับ ก็เวลาปิดคลิปก็ปิดคลิปพร้อมกันไม่ได้นะครับกูลืม นะเราก็มาปิดคลิปกันในงานส่วนตัวของเรานะครับสำหรับทันโน่ผู้หล่อเหลาท่านนี้จะเป็นคนพิทักษ์กาแล็กซี่ไปพร้อมกับคุณครับ
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยจบคลิปดีอ่ะไปแล้ว